ทิ้งไปเลยคุณพิก
อืมเนี่ย
ถ้าหล่นแล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วล่ะ
นี่นะฮะดูเขาเช็ดนะโอ้สุดยอด
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
นี่ทำอย่างนี้นะ
อย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่าย
ฮะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อย่าถ่ายอย่าถ่ายพี่หนุ่มอย่าถ่าย
นะเรียวๆนะฮะไม่เป็นไรนี่ดูดิ
ไม่เห็น
ดูดิโอ้โหนี่คุณเนยมาทำอย่างนี้เงาแวบขนาดนี้นะ
ได้แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอาออกมา
ฮะ ไม่เดี๋ยวมันนี่ โอ้โหแต่สุดยอดเลยนะเมาเงาแวบเลยนะเนี่ย
ได้แล้ว
นะนี่อันนี้คือคือ
สปายังไม่เสร็จ
ไม่คุณเนยต้องรื้ออย่างนี้เลยเหรอ
หรืออย่างนี้แหละ
ฮะร้าน
อ๋อรื้อทั้งคันเลยนะ
ตอนนี้เคไบนะเขาเขาทำเนี่ยเขาต้อง ถึง ไม่เดี๋ยว
คือถ้าเป็นร้านอื่นเขาจะเช็ดเช็ดเฉยเฉยใช่ไหมล้างล้างเช็ดเช็ด
นี่ไม่นี่ไอ้นี้เนี่ยอย่างนี้เลยคุณเนยมาอย่างนี้เลยเหรอ นี่เนี่ยเอี่ยมเลยนะเนี่ย
อะไรนะ
เนี่ย
อันนี้เราเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ไม่ไอ้น็อตตัวเนี้ยเนี่ยผมเห็นผมยัง ยังงงเลยเนี่ยมัน
เราทำความสะอาดแล้ว
ทำความสะอาดแล้วตรงนี้
ใช
โอ้โหดูหัวน็อตดิอันนี้เปลี่ยนให้เขาด้วยไหมคือน็อตผมว่า
่ อันนี้เดิมเดิมแต่เราล้าง
เดิมมันเงาขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่เราล้างทำความสะอาด
โอ้โห นี่นะฮะดูการเอาใจใส่เนาะดูดิ ดู
ปกติตรงนี้มันจะมาเป็นขี้โคลนเลยนะ
อ่าใช่ใช่ นี่มันมันใหม่กว่าของผมที่ซื้อมือหนึ่งอย่างนี้นะเนี่ย
แต่เอามาเดี๋ยวทำสปาให้ของคุณน่ะ
เออโหนี่
เอามาเลยรับรอง
นี่ขอบอกนะฮะจริงๆเมื่อเมื่อกี้คุณเนยนะบอกว่า
ถึงบอกว่าให้เอามา
นะ
ก็เดี๋ยวทำสปาใช่ไหม
คุณเนยอ่ะเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะถ่ายเขาบอกว่าอย่าเพิ่งถ่ายได้ไหมแบบ
ใช
แม่ผมผ่มไม่ผมอยากได้ตรงนี้อยากอยากเห็นจริง
ไม่อยากให้ ไม่อยากให้เห็นตอนไม่เสร็จ
ไม่คือจริงๆเราอยากให้ให้ลูกค้าได้เห็นจริงๆเนี่ยดูดิเนี่ย คุณจะเห็นข้อพับที่ขนาดนี้เลยนะโอ้โหนี่ล้างอันนี้คือ Dahon รูทนะฮะรูทใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่ใหญ่แล้วปีใหม่ด้วยนะคะ
โอ้โหแล้วดู เออแล้วคิดดูนะอย่างเงี้ยคุณซื้อได้ในราคาครึ่งเดียวของมือหนึ่งอะ
ใช่ใช่
แล้วได้เนี่ยดูดิ
แต่อย่างคันนี้อาจจะมีร่องรอยถลอกบ้างก็ตามการใช้งาน
อันนี้คือ คือถอดออกหมดขนาดนี้เลยแล้วแล้วเก็บขนาดนี้เลยแล้วก็เดี๋ยว
นี่แหละคือสปา
เดี๋ยว ทั้งนี้เลยแล้วเดี๋ยวใส่ค่อยใส่ล้อ
แล้วเสร็จ ใส่อุปกรณ์พอใส่อุปกรณ์เขาเรียก full service เลยทีนี้
โอ้โห โอ้โห
ทำ service ทั้งคันอุปกรณ์ถูกถอดล้างทุกชิ้นนะคะ
ดูดิ ดูได้ขนาดนี้เลยนะฮะอันนี้คือให้เห็นเลยนะอันนี้คือสิ่งที่เขาทำให้นะฮะเนี่ยอย่างนี้ สุดยอดเลยนะฮะ เขาบอกว่า นี่นะแล้วก็เดี๋ยวดูเช็คลูกปืนให้หมดเลยนะเป็นแบริ่งแบริ่งหรืออะไรเงี้ยเช็คให้หมดเลยลูกปืนอัดให้หมด
เดี๋ยวมาดูหลังจากประกอบแล้วก็ได้
อืมแล้วบางบางช่วงเขาอาจจะพ่นแลกเกอร์ให้ด้วยนะก็คือว่าเก็บเก็บเงียบเก็บเงาให้อีก
ใช่ นี่ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำแลกเกอร์อะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้ทำสีหรอกแต่ว่าเขาสามารถเอาอะไรนะ
ได้
เอาพ่นคล้ายๆกับพ่นให้มันให้มันเคลือบเคลือบอ่าเป็น
เคลือบ ใช่เคลือบสภาพ
เหมือนรถยนต์นั่นแหละที่เขาเคลือบสีกันอ่ะ
พอพอเราเตรียมผิวที่มันสะอาดแล้วเนี่ย
อ่า
มันสะอาดมากๆแล้ว
ฮะ
เราเราล้างแล้วเราเตรียมผิวแล้วเราคลีนแล้วเสร็จแล้วเราก็คงสภาพเดิมไว้ด้วยการเคลือบ
อ่าเคลือบแต่เราไม่ได้ทำสีเพิ่มเราแค่เคลือบเฉยๆทำไม่ได้โอ้ทำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมาจากนี่อยู่แล้ว
ไม่ สีอย่างนี้มันทำยาก ทำไม่ได้ ใช่เต็มที่ก็สีขาวสีดำ
ดูดิ ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะวันนี้วันนี้มีรถทำโปรโมชั่นเยอะเลยนะฮะพอดีมาจอดรถหลังบ้านนะก็เลยเห็นเห็นว่า กำลังเช็ดรถอยู่นะฮะ ก็เลยเก็บมาฝากสมาชิกกันนะให้เห็นถึงความมั่นใจนะว่า เขาทำได้ขนาดนี้เลยฮะแต่โอ้โหคันนึงนี้ แต่ว่าอาจจะต้องเลือกเขาไม่ได้ทำทุกคันเนาะอาจจะต้องเลือก
แต่ทุกทุกคันที่ผ่านการทำอย่างนี้ขายดิบขายดี
แต่แทบทุกคัน คือเอาจริงๆนะไม่อยากถ่ายหน้าคุณเนยเลยตอนนี้หน้าแกนี่มากเลยอะแบบจะไม่ได้แต่งไม่มัน
หน้าคนทำงาน
ใช่ มันจะไม่เหมือนสภาพตอนที่อยู่ในช่องเนยหอมนั้น อันนั้นคือเขาไปอาบน้ำเขาไปอะไรเขาผัดหน้าเรียบร้อยแต่ตอนเนี้ยหน้าแกกล้านหมดเลยนะฮะก็เลยขออนุญาตนะ
เขาทำงานไง
ขออนุญาตสักหน่อยไหมเอาแวบแวบนึงอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นได้ไง <laughs> นิดเดียว หน้าแกโทรมมากเลยนะจริงๆนะมันจะไม่เหมือนในช่องเนยหอมเลยนะ
ก็ทำจักรยานไง
คนละเรื่องกับจักรยานที่เห็นสวยๆอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะ วันนี้ก็มา อัปเดตคลิปให้ดูนะฮะเดี๋ยว เนี่ยหลังบ้านเขาก็จะมีเนาะ มีมีมีมาพักไว้นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย ฮะ บางคนน่ะไม่เห็นหรอกที่เห็นจักรยานสวยได้ขนาดนี้แล้วจอดอย่างเงี้ยจริงๆมันทำมาเยอะนะจริงๆมันไม่ได้สวยขนาดนี้ตอนมาเริ่มต้นนะฮะอย่าง Bianchi แล้วก็อะไรนะ ไอ เอช เค เอส เนี้ย เขาต้องเอามาทำแล้วเขามาพักตรงนี้ก่อน นะเดี๋ยวค่อยเอาเข้าร้านคือมาถึงปุ๊บเขาต้องเช็คก่อน สภาพที่มาอ่ะผมให้ดูเลยแล้วกันนะขออนุญาตสภาพที่มาแรกๆจะอารมณ์ประมาณนี้นะฮะเนี่ยเนี่ย ก่อนที่เขาจะเอามาเช็คให้เนาะอารมณ์ประมาณนี้เลยเนี่ยอะไรแฮร์รี่ควีนเนี่ยอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ฮะ นะก็คือว่าเขาเขาใส่ใจให้เออผมหลบให้นะ <laughs> ก็คือเห็นประมาณเนี้ยนะฮะก็คือเขาใส่ใจมากจนมาเป็นสภาพนี้แล้วก็เอาไปที่ร้านแล้วก็ตั้งแล้วก็ไปทำโปรโมชั่นให้ นะฮะก็คือมีโปรโมชั่นให้ทุกเดือนแล้วก็ เรามาถ่ายอัปเดตโปรโมชั่นกันแล้วก็เอารถสวยๆเงี้ยไปวางให้ลูกค้าส่วนรถไม่สวยก็จะอยู่หลังร้านเนี่ยนะที่อยู่อย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปติดตามชมนะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตรถไปดูหน้าร้านดีกว่าเนาะลูกค้ามาอย่าดูอย่างนี้เลยอันนี้ผมแบบว่า แป๊บๆให้ดูเฉยๆเนาะ เนาะไปดูหน้าร้านกันดีกว่าแต่เราจะได้สบายใจเนาะอันนี้คือให้มาดูหลังบ้านเขาก่อนผมทำคลิปหลังบ้านแล้วแบบเห็นน้องเขากำลังถอดนู่นถอดนี่เลยนะฮะ ให้เกิดความมั่นใจนะว่า คุณจะได้ใช้ไปอีกไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าปีสองปีอ่ะโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะ รับรองแน่นอนเลยนะฮะ เขาจะต้องเช็คข้อพับทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ยเขาจะต้องกางอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม คือ
เตรียมทำสปายังไม่ได้ทำ
ก่อนที่จะ ใช่อันนี้คือเขายังไม่ได้ทำนะแต่ว่าเขาจะกางข้อพับก่อน นะฮะก็คือเช็คข้อพับเช็คจุดหมุนต่างๆนะให้ดูว่ามันโอเคไหมเนี่ยอย่างเงี้ยจุดพับต่างๆเนี่ยว่าโอเคไหมแล้วเขาก็จะกางเนี่ยเห็นไหมฮะ กางแล้วก็เดี๋ยวเขาจะต้องทำอีกนะฮะทุกคันเลยเนี่ย ถึงได้บอกว่า สมาชิกที่มาเอาที่นี่แล้วชมทุกคนเลยนะฮะว่าได้รถที่แบบว่า อ่ะมีความสุขในการปั่นอ่ะ เนาะ ก็คือว่าได้ รถที่ดีอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ ได้ของเนี่ยเนี่ยเขาจะเช็คเงี้ย นะ ก็คือเช็คทุกคันเลยนะถ้าเป็น Dahon นะเพราะว่าจริงๆแบรนด์ Dahon นี้ ไม่ได้นะคุณภาพต้องมาก่อนเนาะ นี่นะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูรถโปรโมชั่นกันนะฮะในคลิปเนาะ สบายๆครับ และนี่ก็เป็นรถนะฮะนี่นะฮะรถที่เขาสปาเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้แล้วนะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะดูสภาพนะดูสีนะ เนี่ยเงานะฮะเขาเคลือบเงาให้นะคือเคลือบเงาไม่ใช่การทำสีนะต้องเข้าใจนะฮะ การเคลือบเงาก็เหมือนเราไป ไปรถยนต์น่ะพอเรา ล้างและเคลือบเงาอะไรประมาณเนี้ยจะทำให้รถมันเป็นอย่างนี้นะสีเขาจะเงาขึ้นแต่เขาไม่ได้ทำสีนะฮะก็เหมือน รถยนต์ที่ไปเคลือบเงาคือไม่ได้ทำสีนะดูดิโอ้โหนี่ อย่างนี้เลยนะฮะเนี่ย เนี่ย ดูนะฮะ สีเนี่ยเห็นไหม ที่อยู่ในนี้คือเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยดูดิทำมาแล้วนะฮะเนี่ยก็คือเขาจะทำได้ขนาดเนี้ย นะแต่ตรงที่ส่วนที่ถลอกก็ไม่เป็นไรก็ถลอกอยู่แล้วคือเคลือบเงาไม่ใช่ทำสีนะต้องเข้าใจ จะทำให้ สีมันสวยขึ้น นะเงาวับเลยดูดิเนี่ยนะฮะ โอ้โหสวยจริง นี่ฮะอันนี้เฟรมซ่อนสายด้วยนะเป็น Birdy One นะฮะ Birdy One ใครอยากได้นะ นี่หายากนะฮะรุ่นนี้สองคันเลยนะมีสองคันสีเงินกับสีเขียวเนาะ นี่นะฮะ แล้วก็ Dahon แล้วก็ หลายอย่างเนาะนี่โอ้โหนี่แต่ละคันนะ นี่นะฮะ ตรงนี้คือสวยแล้วนะฮะพร้อมใช้แล้วนะพร้อมพร้อมนี่ เค เอช เอส เนี่ยเห็นไหมฮะคือเนี่ย เห็นไหมถ้าสีสีเขาอย่างนี้ก็เขาก็คงสีไว้นะคือไม่ได้ทำสีแต่ว่าเคลือบเงาเคลือบเงารถเห็นไหม วาววับเลยเนี่ยดูดิบางคันสีดีอยู่แล้วนะนี่ธงชาติอเมริกามีรอยหน่อยนะนี่นิดนึงนะฮะแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยสีสีเงามาก นี่ สีเงินก็มีนะฮะเนี่ย เดี๋ยวสวยๆทั้งนั้นนะฮะ อันนี้คือรถตรงนี้คือพร้อมใช้นะฮะพร้อมใช้ เห็นไหม มินิเวโลเอยอะไรเอยเนี่ยโอ้โหเนี่ย นะฮะตรงไหนที่เสียเขาเขาดูแลให้นะฮะตรงไหนที่ shifter ใช้ไม่ได้จริงๆเขาเปลี่ยนให้เลยนะฮะไม่ต้องห่วงเนี่ยเปลี่ยนหลายตัวนะ นะแต่ถ้าเกิด shifter ที่ใช้ได้อยู่แล้วนะฮะ คือเขาก็ใช้ได้นะคงไว้แต่ถ้าเกิดเสียแล้วเขาเปลี่ยนให้เลยนี่มินิเวโลโหสีส้มคันนี้สวยนะ แล้วก็มีข้างนอกอีกนะฮะคืออันนี้คือรถที่อยู่ในร้านนะมีฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มีข้างนอกนะวันนี้จะมาอัปเดตอ่าโปรโมชั่นกับรถกลางเดือนให้นะนี่ มีจอดเรียงเป็นตับเลยนะ โอเคนะแล้วเดี๋ยวไปชมกันนะฮะติดตามคลิปผมเรื่อยๆนะผม นะฮะมีหลายห้องนะเนี่ย ติดตามชมนะฮะผมจะมาอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆนะห้องนี้ก็มีนี่เห็นไหมโอ้โหนี่สามล้อใหม่ละนี่คันที่แล้วสีน้ำเงินไปละ นะฮะคันนี้มาสีแดงแล้ว เนาะนี่เรียงเป็นแถวเลยนะฮะ Dahon เนี่ย นะดูแต่สภาพสวยๆอย่างนี้นะฮะเป็นมือสองนะคุณจะได้สภาพที่ใหม่เผลอๆใหม่กว่าของใหม่อีกนะ ใหม่กว่าของใหม่แต่ว่าราคามือสองนะฮะราคาที่ไม่สูงเท่าของใหม่นะเป็นราคามือสองนะฮะแล้วก็เก็บสายด้วยเนี่ยทำแล้วก็จะเก็บสายนี้นะ นี่นะฮะก็คือสปาเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพลาสติกยังอยู่เลยเนี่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 ยเห็นไหมผมถ่ายเห็นนะเปลี่ยนแล้วพลาสติกยังอยู่เลยนะฮะ เฉพาะตัวที่ใช้ไม่ได้นะต้องเข้าใจนะแต่ตัวที่ใช้ได้เขาก็ ทำให้นะฮะหยอดน้ำมันให้มันลื่นให้มันอะไรเนาะเนี่ยพวกนี้ขาไก่กันเลยนะเมื่อกี้สองตัวแรกเป็นขาไก่รุ่นใหม่นะฮะนี่รุ่นรุ่นที่เดิมๆหน่อยเนาะ นะโอ้โหบอร์ดวอล์กนะ นี่นะฮะ เรียงเป็นตับๆเลยโอเค